คำถามที่ผมเกริ่นมาเยินยาวถึงขนาดนี้ที่อยากจะชวนพี่น้องชาวก้าวไกลทั้ง5จังหวัดรวมถึงพี่น้องกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ทหารมีไว้ทำไม ไอตอนที่ผมพูดผมนึกถึงทหารสนามกอล์ฟเนี่ย ไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบมันเป็นความผิดของผมเองจนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับทหารสนามรบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพที่เขาเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา
จะเรียกได้ว่ามันเป็นวิกฤตศรัทธาอีกครั้งหนึ่งของพรรคประชาชนก็ว่าได้นะครับการเลือกตั้ง ครั้งนี้ ถ้าย้อนไปกับครั้งก่อน แน่นอนครับพรรคประชาชนมาแรงแล้วก็ได้คะแนนเสียงเป็นพรรคอันดับที่1แต่ในขณะนี้ด้วยอะไรก็ตาม ผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับ ทีมบริหารพรรคประชาชนบางท่านหลังไมค์เนี่ย มันก็ยากที่จะหาคำตอบ โดยเฉพาะล่าสุดนี้กับ การกลับมา หลอกหลอน ด้วยวาทกรรมทางการเมืองอย่างคำว่าทหารมีไว้ทำไม จนทำให้คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ อดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชน ต้องมีการออกมาพูด ขอโทษ นะเป็นการขอโทษทหารนะครับ จากที่เคยพูดว่าทหารมีไว้ทำไม โดยให้เหตุผลบอกว่าตนเองเนี่ยต้องการจะสื่อสารไปยังทหารระดับสูง ที่อยู่ในกองทัพ ที่อยู่สนามกอล์ฟ ที่ใช้นาฬิกาแพงๆนาฬิกาหรูๆแต่แน่นอนครับว่าไม่ได้พุ่งเป้าไปขนาดนั้นแต่ พูดภาพรวมถึงทหารว่ามีไว้ทำไม ผมจำเป็นต้องให้ทุกคนไปย้อนฟัง คลิปในวันนั้น กับคลิปปัจจุบันที่เกิดขึ้นที่ US ที่คุณพิธามีการไปทัวร์ US ในการโปรโมทการหาเสียงที่จะถึงนี้คือการหาเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร นะครับอย่างที่ผมบอกว่า มันก็มีการนำคลิปนี้ขึ้นมาหลอกหลอนคุณพิธาสอดคล้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ คนทั้งประเทศส่งกำลังใจให้กับทหาร ถ้าไม่มีทหาร ประเทศไทยจะเป็นยังไง เขมรกินดินแดนฮุนเซนกินดินแดน พูดง่ายคือกระแสความรักชาติมัน fever ขึ้นมา อนุรักษ์นิยมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คลิปที่กลับมาหลอกหลอนพรรคประชาชนและตัวคุณพิธาเองในการหาเสียงที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 18 มีนาคม ปี 66 ที่มีการนำมาเผยแพร่กันอย่างแพร่หลาย คุณพิธามีการพูดว่าทหารมีไว้ทำไม จะไปรบกับใคร สมมุติมีคนมารุกรานผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะ แล้วอีกอย่างคือตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ สมมุติมีคนมารุกราน ผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะ ประเทศที่อยู่ใกล้ๆกัน ที่เคยทะเลาะกัน มันก็ไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากล มันคือระเบียบโลก ยิ่งประเทศเล็กๆ อย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถทำให้ประหยัดงบกองทัพ ย้อนไปฟังดูครับ
คำถามที่ผมเกริ่นมาเยินยาวถึงขนาดนี้ที่อยากจะชวนพี่น้องชาวก้าวไกลทั้ง5จังหวัดรวมถึงพี่น้องกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ทหารมีไว้ทำไม80 ปีผ่านไปประเทศไทยทหารมีไว้ทำไม เพราะคุณจะไปรบกับใครสมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไปถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากลมันคือเรื่องระเบียบโลกยิ่งประเทศเล็กๆอย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไมวันนี้เราจะมาชวนหาคำตอบนี้และคำตอบเดียวกันครับจะมาชวนพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ที่นี่รวมถึงคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน เราจะมาชวนกันทลายทุนทหารที่กาญจนบุรีกันครับพี่น้องครับ อะไรคือขุมทรัพย์สีเขียวอะไรคือขุมทรัพย์เสนาพาณิชย์ ของกองทัพที่มีอยู่ในประเทศไทยคำตอบมีอยู่อย่างนี้ครับ ทหารมีไว้ทำ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และพื้นที่ที่เป็นฐานทัพของที่ดินกองทัพมากที่สุดก็คือที่กาญจนบุรี จากนี้ไม่ไกลตำบลท่าเก่ามีโรงงานสูบน้ำที่สร้างเพื่อพี่น้องประชาชน ใช้งบประมาณ33ล้านบาทสูบน้ำไม่ได้สักหยดเพราะอยู่ในที่ของทหาร พี่น้องแก่งเซียนรับขยะมาหลายอบทอยากจะบอกแก่งเซียนขอโทษครับอยากจะบริหารเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขขยะทำไม่ได้เป็นที่ดินของทหาร นี่โชคดีได้สสพรรคก้าวไกลอย่างสสกายณัฐชาลงพื้นที่มารับหนังสือทำให้บ่อขยะมันพอไปได้หน่อยและทวงที่ดินทหารคืนมาได้แล้ว100ไร่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องประชาชน ตบมือดังๆไปถึงบางขุนเทียนเลยแล้ว แต่พี่น้องอย่าเพิ่งดีใจไปธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบนี้มันต้องใช้ที่ดิน พี่น้องรู้ไหมครับที่ดินราชพัสดุในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ล้านไร่ คำตอบอยู่ที่12ล้านไร่ พี่น้องรู้ต่อไปไหมครับว่าครึ่งหนึ่งของที่ดินราชพัสดุเป็นที่ดินของกองทัพทั้งสิ้น กว่า5ล้านไร่ กายเพิ่งทวงคืนมาได้แค่100 ไร่ยังเหลืออีกเยอะมากเลยครับพี่น้องครับ ไอ้5ล้านไร่นี่แหละที่มันเป็นที่ดินที่กองทัพไปเอาของราชพัสดุมา แล้วก็เอามาบริหารจัดการ5ล้านไร่ที่เท่ากับกรุงเทพ5กรุงเทพรวมกันยังไม่เยอะเท่าที่ดินทหารในประเทศไทยเลยอย่างนี้ดีกว่า พอมีที่ดินแต่มันไม่มีต้นทุนก็เอามาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปั๊มน้ำมันทั่วประเทศไทย150แห่งมาจากธุรกิจเสนาพาณิชย์ของทหารทั้งสิ้นครับพี่น้องนี่ไงทหารมีไว้ทำไม แล้วกว่า 70% ของธุรกิจปั๊มน้ำมันทุกวันนี้คือการปล่อยเช่าให้เอกชน ก็จะปล่อยเช่าให้ร้านข้าวแกงปล่อยเช่าให้ร้านกาแฟปล่อยเช่าให้ร้านสะดวกซื้อแต่งบประมาณมันเข้าเอาเข้าเอาไม่เคยเข้าหลวงเลยครับพี่น้อง เข้ากองทัพอย่างเดียว ทหารมีไว้ทำไม ทหารมีไว้ทำพรีเวดดิ้งครับพี่น้อง โรงแรมรีสอร์ทกว่า40แห่งทั่วประเทศไทยอยู่ในที่ดินที่มัน prime ทั้งนั้น ที่เปิดมาอยู่ที่ระยองแบบ VVIP 1 คืน 11,000 บาทครับพี่น้อง ถึงเวลามีเรือยอชต์ให้เช่าด้วย ใครอยากจะแต่งงานการเช่าเรือยอชต์ของทหารออกไปมีห้องแบบหรู VVIP ให้แต่งงานการมีช่างถ่ายภาพให้เรียบร้อย ถ้าเป็นพื้นที่ในระยองในชลบุรีอยู่ใกล้ทะเลก็สามารถที่จะเป็นที่สัมมนาเป็นที่ที่ปล่อยให้คนสามารถที่จะมาเรียนรู้แต่เป็นที่ของทหารเก็บเงินเอาเก็บเงินเอาเก็บเงินเอาเข้าขุมทรัพย์สีเขียวหมดเลยครับพี่น้องครับ นี่คือคำถามว่าทหารนี่คือคำตอบว่าทหารมีไว้ทำไม ยังไม่พอครับ ทหารมีไว้ทำสนามกอล์ฟ ทั้งประเทศไทยมีสนามกอล์ฟอยู่ใต้การบริหารของทหาร74แห่งทั่วประเทศไทยหาจังหวัดเกือบทุกจังหวัด สนามกอล์ฟหนึ่งสนามกอล์ฟมี18หลุม เอา18คูณ74ได้พันกว่าเท่าจำนวนนายพลทั้งประเทศไทยพอดีเลยครับพี่น้อง สรุปทหารมีไว้เพื่อบริหารสนามกอล์ฟทหารมีไว้เพื่อทำบาร์ลับๆทหารมีไว้เพื่อทำร้านกาแฟทหารมีไว้เพื่อที่จะปล่อยล้อแม็ก20 นิ้วทหารมีไว้เพื่อที่จะปล่อยบิ๊กไบค์ทหารมีไว้เพื่อที่จะทำบ้านสวัสดิการทหารเพื่อที่จะให้เกิดการโกงกินกัน 5% จนกระทั่งเกิดการกราดยิงโคราชเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี่คือหน้าที่ของทหารไทยใช่หรือไม่ครับพี่น้อง แล้วเขาก็บอกว่าต้องปฏิรูปกองทัพ สนามม้าสนามมวยอะไรทั้งหมดจะคืนเข้าคลังให้หมดที่ดินทั้งหมดก็จะคืนเข้าคลังให้หมด ปลายปีที่ผ่านมาสสสันจิรัตน์คนบางปะกงฉะเชิงเทราเปิดให้ดูทั้งหมดจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างจำได้อย่างเดียวกองทัพเรือไม่คืนเลยสักกับหนึ่งไร่เลยครับพี่น้อง นี่คือปัญหา ที่เวลาผมมาพูด คือพรรคอื่นเวลาเขาขึ้นมาเขาคงพูดเรื่องนโยบายททท ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำยังไงให้กาญจนบุรีหางบประมาณหารายได้จากการท่องเที่ยวของพรรคก้าวไกลขึ้นมาพูดนโยบายทททเหมือนกันทลายทุนทหารที่กาญจนบุรี คุณจะเอาอะไรมาพูดงบประมาณขยะก็น้อย งบประมาณส่งเสริมอ้อยก็น้อยงบท่องเที่ยวก็น้อยมันไปอยู่กับทหารหมดนะครับพี่น้อง รายได้ค่าเช่าอะไรที่เก็บไว้ไม่เคยเข้าคลังไม่เคยเข้าหลวง อันนี้มันคือระบบ อันนี้มันคือวงเวียนการเมืองแบบเก่าๆที่มันวนเวียนอยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่ 2486 Anzac Day 24 เมษายนจนมาถึงทุกวันนี้โลกเขาเปลี่ยนกันไปถึงไหนแล้วประเทศไทยยังย่ำอยู่ในวงเวียนการเมืองแบบเดิมๆพี่น้องผมถามจริงๆจะยอมถอยหลังอย่างนี้อีกเหรอครับพี่น้องครับ ถ้าไม่ยอมต้องเลือกพรรคก้าวไกล มันถึงเวลาแล้วถ้าพี่น้องอยากจะแก้ปัญหาเรื่องปากท้องแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแก้ปัญหาเรื่องมลพิษที่มาจากไร่อ้อยแก้ปัญหาเรื่องขยะที่มีอยู่เต็มไปหมดถ้าท่านไม่มีความกล้าหาญถ้าท่านไม่มีความกล้าคิดกล้าทำแบบก้าวไกลผมบอกได้เลยแก้ไม่มีวันได้ เพราะการเมืองจะอยู่ในวงจรอุบาทแบบนี้หมดการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องของแค่บุคคล เอาพิธาเข้าไปเอาธนาธรเข้าไปยังอยู่ในระบบแบบเดิมมันก็แก้ไม่ได้ ยังเจอสวแบบนี้ยังเจอรัฐธรรมนูญอย่างนี้ยังตอบคำถามว่าทหารมีไว้ทำไมแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะตัดวงจรอุบาทวงเวียนการเมืองแบบเดิมๆเอาทหารออกจากการเมืองแบบนี้ไม่ได้ นี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เอาจำนวนสสเข้าไปเยอะๆต่อรองให้ตัวเองเป็นรัฐมนตรีถอนทุนกลับมาแล้วรอเลือกตั้งครั้งต่อไปไอ้อย่างนี้มันวงจรอุบาท การเลือกตั้งครั้งนี้คือการแยกทหารออกจากการเมืองให้เหมือนการแยกน้ำออกจากน้ำมัน ไม่ให้มันมีวันที่มาประจบกันอีก มันถึงจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่ตามมาได้ ความสำคัญของการนี้คือการตัดวงจรวงแบบเดิมๆทำแบบที่นักการเมืองคนเก่าๆเขาไม่เคยทำกันหรือเขาไม่กล้าที่จะทำ คือการวิ่งตรงไปที่ปัญหาแล้วบอกกับทหารว่าพวกคุณพอได้แล้ว ปิดสวิตช์สามปอเปิดแสงสว่างแห่งความหวังให้กับการเมืองไทยแบบนี้ได้แล้ว และสิ่งที่มันจะทำได้อย่างนั้นก็คือการที่จะต้องปฏิรูปกองทัพจริงๆทหารต้องอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนครับพี่น้องครับ
และถ้า เราย้อนไปตั้งแต่การที่พูดวันนั้น เรื่อยๆมา คุณพิธาเองก็ยังมีการพูดถึงประเด็นกองทัพแล้วก็ทหารอยู่บ่อยครั้งเพราะก็เหมือนเป็นแคมเปญในการพยายามตรวจสอบกองทัพพยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตัวของนายทหารบางท่านที่อยู่ในกองทัพมาโดยตลอด แน่นอนนะครับ คุณพิธาเองก็เคยออกมาพูดถึงสถานการณ์ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นครั้งแรกถ้าเราย้อนไป หลังจากที่เกิดความตึงเครียดขึ้นก่อน โดยคุณพิธาเนี่ยเคยออกมาแสดงความเห็นบอกว่าทหารเนี่ยมีไว้ปกป้อง ประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศครับเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลจึงพยายามปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศและปฏิเสธทหารที่พยายามจะปกครอง เราปกป้องทหาร ที่ปกป้องประเทศทหารมืออาชีพที่ยืนอยู่ข้างประชาชนให้มีสิทธิมนุษยชนสวัสดิการปลอดทุจริตมีเส้นทางอาชีพมีเครื่องมือเทคโนโลยีที่เท่าทันและใช้ได้จริง แต่เราปฏิเสธทหารที่ปกครองประเทศ ผู้ที่ใช้อำนาจนอกระบบ ทำรัฐประหารแทรกแซงการเมืองอยู่เหนือพลเรือน เบียดเบียนงบประมาณของประชาชนเกินควร ทำสงครามข่าวสาร IO กับประชาชนใช้อำนาจ VVIP เอื้อนายทุนทั้งในและนอกประเทศ นั่นต่างหากที่เราปฏิเสธ นี่คือสิ่งที่คุณพิธาออกมาพูดอีกครั้งหลังจากเกิดสงครามไทยและกัมพูชาขึ้น จนกระทั่งล่าสุดครับ ต้องพูดกันตรงๆว่า วาทกรรมที่พูดมันกลับมาหลอกหลอนและมันตามหลอกหลอน พรรค ตั้งแต่อนาคตใหม่ ก้าวไกล มาประชาชน มันตามหลอกหลอน โดยเฉพาะในช่วงที่ เราเผชิญสงครามที่ชายแดนวิกฤตถูกกัมพูชาลุกรานอย่างหนัก ทหารเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จน กลุ่มการเมืองบางกลุ่มก็ดี ก็หยิบยก ข้อมูลตรงนี้มา ตอกไปที่ คุณพิธาว่ารู้หรือยังว่า ทหารมีไว้ทำไม กระแสมันรุนแรงหนัก จึงปรากฏคลิปมาสารพัดสารเพว่า พรรคประชาชน ผู้สมัคร ผู้ช่วยหาเสียง ลงพื้นที่ไป ขอคะแนนจากประชาชนตามท้องตลาด มีเสียงกล่นด่าในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น 112 กองทัพทหาร ชาวบ้านไม่เข้าใจชาวบ้านก็กล่นด่าไล่หลัง ตามคลิปในโซเชียลที่เห็น ล่าสุดคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เอง ตามเวลาท้องถิ่นของรัฐแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทยประมาณ 15 ชั่วโมงเนี่ยนะครับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไปจัดกิจกรรมพิธา US ทัวร์ที่วัดไทยในลอสแองเจลิส มีการตั้งวงพบปะแลกเปลี่ยนกับคนไทยในสหรัฐ เกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชน โดยบรรยากาศเนี่ยก็คึกคักมีคนร่วมสนใจเยอะ ในบรรยากาศก็มีคุณกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ก็ร่วมอยู่ในวงสนทนา คุณพิธาก็พูดคุยในหลายประเด็น ประเด็นไฮไลท์สำคัญคือ คุณพิธาได้มีการพูดถึงเรื่องทหารมีไว้ทำไม อีกครั้ง ในอีกสถานการณ์วันเวลา ผันเปลี่ยนไป พูดออกมาอีกแบบหนึ่ง ก็ พุ่งตรงคือมีด้อมส้มบางคนก็เดือด ไม่พอใจ จะขอโทษทำไม คุณพิธาพูดว่าอะไรครับ คุณพิธา พูดถึงวาทกรรมที่ตามหลอกหลอนตัวเขาและพรรคประชาชน โดยมีการพูดว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยมันเป็นวาทกรรมขณะปราศัยเมื่อช่วงเลือกตั้งปี66คุณพิธาบอกว่าตอนนั้นที่ตนเองพูดเนี่ยตนเองเนี่ยนึกถึงทหารสนามกอล์ฟ ไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบ มันเป็นความผิดของผมเอง จนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจ อยากจะขอโทษทหารสนามรบทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพจริงๆ ที่เขาเสียสละเพื่อจะปกป้องแผ่นดินของเรา เพราะตอนที่พูดในช่วงที่ทหารมีนาฬิกาแพงๆ ทหารที่ทำการรัฐประหาร ทหารสนามกอล์ฟ แต่ไม่ได้พูดออกมาให้ชัดว่า ผมเคารพทหารสนามรบ แต่ทหารที่ปกครองประเทศเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราก็รู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่พูดไปตอนนั้นมันอัปเดตมากกับสถานการณ์ณปัจจุบัน นี่ ซึ่งก็นั่นแหละครับ การออกมาเคลื่อนไหวของคุณพิธาแบบนี้ก็เข้าใจได้ว่าเป็นการลด กระแสแรงเสียดทานได้ไม่มากก็น้อย ลองฟังคุณพิธาครับ
ถ้ากลับไปเมืองไทยอ่ะก็ไป register กับกกตว่าเป็นผู้ช่วยอยู่ เพราะฉะนั้นผมตอบได้ในนามส่วนตัวเท่านั้น แล้วก็ในประสบการณ์อย่างตอนที่เป็นก้าวไกลอะไรอย่างนี้ เรื่องเกี่ยวกับ national defense เนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้ชุดความคิดตอนที่เป็นก้าวไกลกับที่มันเป็นชุดความคิดตอนนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คือความมั่นคงใหม่ที่อาจจะเป็นตอนอนาคตใหม่หรือว่าตอนเป็นก้าวไกลที่คิดอีกแบบหนึ่ง กับตอนปัจจุบันที่เราเจอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราเจอระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นปากีสถานกับอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นกับจีนกับไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นอเมริกากับเวเนซุเอลา มันกลายเป็นโลกที่ Pax Americana แล้วอะพี่ มันเป็นโลกเหมือนกับสมัยก่อนตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองมาจนถึงสักช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ right is might คือเป็น rule base ใช่ไหมตอนนี้มัน raw power ล้วนๆแล้วเหมือนโลกมันเลี้ยวขวา มันเหมือนกับแต่ก่อนอาจจะมีเรื่อง diplomacy มีเรื่อง soft power นะตอนนี้มันคือ hard power ล้วนๆพอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมาดูโรเนี่ยผมยิ่งทำให้ผมมั่นใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ผมเคยพูดตอนที่เป็นก้าวไกลกับตอนนี้มันไม่ applicable แล้วมัน outdate ไปหมด แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าตอนนี้ในประเทศไทยมันก็ยังมีความอัปเดตขึ้นมาที่เริ่มเข้าใจกันแล้วว่า ไอ้เรื่องเกี่ยวกับภัยความมั่นคงเนี่ยมันเป็นภัยความมั่นคงใหม่ซึ่งมันเป็นไฮบริดหลายๆเรื่องนะบางทีมันเป็นเรื่องการแบล็กเมลผู้นำซึ่งกันและกันบางทีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามใช้อาวุธในรูปแบบเดิมบางทีมันเป็นเรื่องของการใช้ security ที่มาจาก economic เหมือนอย่างที่นี่มี tariff อย่างที่เมืองไทยก็ปิดด่าน มันมีเรื่องเกี่ยวกับสงคราม narrative information operation ในการที่จะโต้กันไปโต้กันมาอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากเห็น ถ้าเป็นสมัยตอนก้าวไกลก็ยังคิดว่าคนยังเข้าใจผิดว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารเท่ากับยกเลิกทหารไม่ใช่นะครับเราต้องการเห็นกองทัพที่ทันสมัยนะครับกองทัพที่ทันสมัยมีอาวุธที่ดีมี career path นะครับอยู่เสร็จแล้วถ้าอยากจะเป็นทหารมืออาชีพสามารถที่จะมีเงินเดือนได้ไม่มีการ corruption หรือไม่มีการอมตังลูกน้องเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นนะครับตอนนั้นเนี่ยรองประธานสภาชื่อคุณอ๋องคนพิษณุโลกนะครับก็เป็นคนอภิปรายเรื่องกราดยิงโคราชถ้าทุกท่านจำกันได้การยิงโคราชกันที่น่าจะเป็นเดอะมอลล์มั้งตอนนั้นก็มีเรื่องเป็นเรื่องของบ้านทหาร แล้วก็มีคอร์รัปชันกันเกิดขึ้นจนเกิดความเครียดในกองทัพอะไรพวกนั้นก็ยังคิดยังยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่คิดว่ากองทัพไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าต้องการที่จะบอกว่าด้อยค่ากองทัพแต่อย่างใดแต่ว่าต้องการเป็นกองทัพที่ทันสมัย smart แล้วก็ small เพราะว่าทุกวันนี้โลกที่มันเปลี่ยนไปด้วยความใหม่เนี่ยนะเป็นตอนนี้ไอ้ชุดความคิดแบบตอนนั้นก็ยังไม่ทันกับตอนนี้นะ ยังต้องกลายเป็นอะไรที่เป็นความมั่นคงใหม่ตอนนี้เขาต้องการที่จะ defense GDP ทรัมป์เพิ่งบอกว่า 1.5 trillion จะกลายเป็น 5% ของ GDP เร็วๆนี้ ทั่วโลก แม้กระทั่งนอร์เวย์แม้กระทั่งเดนมาร์กแม้กระทั่งฟินแลนด์ต่างๆนานาก็เปลี่ยนจาก right เป็น might กันไปหมดแล้ว ถ้าเกิด 5% ของ GDP จริงๆเนี่ยเท่ากับการศึกษาแล้วนะครับ ในขณะที่ตอนนี้หนี้สินทั่วโลกหรือ global debt นี่ 300% ของ GDP เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในช่วงที่ว่าไอ้ตัวความสามารถในการกู้ของแต่ละประเทศเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือ แต่ว่าไอ้เม็ดเงินเนี่ยก็จะต้องเอาไปทุ่มกับเรื่องเกี่ยวกับ national defense ให้มันมากขึ้น เพราะฉะนั้นประเทศอย่างเราแน่นอนก็ต้องทุ่มกับ national defense แต่ต้อง smart and small แต่ถ้าเกิดเป็นแบบอย่างเดิมที่ไม่ได้เป็นมีทั้งทหารสนามรบแล้วก็ทหารสนามกอล์ฟนะทุกท่านคงเคยได้ยินตอนที่ผมไปพูดที่กาญจนบุรีแล้วก็โดนโจมตีอยู่ปัจจุบันนี้เรื่องคำว่าทหารมีไว้ทำไม ไอตอนที่ผมพูดผมนึกถึงทหารสนามกอล์ฟเนี่ย ไม่ได้นึกถึงทหารสนามรบมันเป็นความผิดของผมเองจนถึงทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกอยากจะขอโทษกับทหารสนามรบจริงๆอ่ะทหารชั้นผู้น้อยทหารมืออาชีพที่เขาเสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินของเราเพราะว่าตอนที่พูดนะพูดในช่วงที่มันเป็น ทหารที่มีนาฬิกาแพงๆเป็นทหารรัฐประหารเป็นทหารสนามกอล์ฟไปเยอะแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาให้มันชัดว่าผมเคารพทหารที่เป็นทหารสนามรบแต่ว่าทหารที่ปกครองประเทศหรือทหารสนามกอล์ฟซึ่งกินภาษีของประชาชนนั้นนะก็คืออีกเรื่องหนึ่งแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่พูดไปตอนนั้นเนี่ยมันอัปเดตมากกับสถานการณ์ณปัจจุบันณตอนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำกับกัมพูชาตอนนี้มัน ceasefire อยู่ สิ่งที่เราต้องทำเห็นมีจ่าโออเมริกาอยู่ในนี้ด้วยไม่รู้เขาจะเห็นด้วยกับผมหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเป็นคนที่พอมันมี ceasefire ที่มันต้องทำเนี่ยหนึ่งคือคุณต้อง monitor กับ document ทั้งหมดเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้ฮุนเซนกำลังสะสมอาวุธอยู่ กำลังสะสมอาวุธอยู่ แล้วคราวนี้เราต้องคอย monitor แล้วก็ document ว่าตอนนี้ฮุนเซนกำลังจะทำอะไรอยู่ อันที่สองก็คือเราต้องผมสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราต้องรบกับฮุนเซนให้ตรงแล้วจุดอ่อนของฮุนเซนมีอยู่ที่ไหนบ้าง เส้นเงินของฮุนเซนอยู่ที่ไหนบ้าง เข้าห้องสมุดฮาร์วาร์ดคลิกเข้ามาเขาบอกว่าอยู่ที่ไซปรัส มอลตาเบลารุส จุดอ่อนเรื่อง extrajudicial killing ที่ฆ่าคนไทยไอ้ฆ่าคนกัมพูชากลางบางกอกน้อยปะหน้าเสาชิงช้าลิ้มกินยา อันนี้ extrajudicial killing แน่นอน ต้อง keep him accountable แล้วก็แก้ไขว่าโอเคไม่ให้เขาสะสมอาวุธเพิ่ม แล้วก็ดูเส้นเงิน ผมดูใน Harvard มี Global Witness บอกว่าบริษัทที่อยู่ในตระกูลฮุนทั้งหมด 114 บริษัท พวกนี้นี่ต้องจับ sanction ให้หมด อเมริกาอุตส่าห์บอกมาแล้ว จีนอุตส่าห์บอกมาแล้ว เกาหลีใต้อุตส่าห์บอกมาแล้ว ต้องตัดเส้นทางเงินให้หมด ต้องเข้าหาการทูตหาเบลารุสหามอลตาหาไซปรัส หาใครก็แล้วแต่ที่เราเห็นได้ใน document paper ว่าพวกนี้คือที่ที่ฮุนเซนเอาเงินมา ถ้าเราตัดอาวุธเขาได้ตัดเงินเขาได้ มันก็ ceasefire มันก็จะทำให้เขานิ่ง แต่ถ้าเกิด ceasefire แล้วเราปล่อยเขาไปเรื่อยๆ สะสมอาวุธใหม่ๆขึ้นมา เพราะว่าคุณต้องอย่าลืมว่า violence is profitable นะ หุ้นของ defense firm ที่ขึ้นกระฉูดหรือเวลามันมี violence กันเนี่ย ก็ต้อง follow the money ดูซิว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดเราสามารถทำให้ฮุนเซนอยู่นิ่งได้เนี่ย หลังจาก ceasefire เราก็จะเป็นคนที่ได้เปรียบมากกว่า ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นกองทัพที่ทันสมัย กองทัพที่ ทันต่อความมั่นคงใหม่ในศตวรรษที่ 21 และโดยเฉพาะแค่ในปีนี้ด้วยเนี่ยแค่ภายในอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหมันไปไกลนะ regime decapitation ไม่รู้ว่าถ้าที่หลายคนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่มาเป็น 30-40 ปี
ทันทีทันใดที่คุณพิธา ออกมาเคลื่อนไหว พูดใน การวงสนทนาของ ภาคประชาชนที่ US นะครับ อีกคนหนึ่งที่ออกมาโพสต์ ฟาดไปที่พรรคประชาชนและคุณพิธาคือ อาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ อาจารย์ประวิน ลงภาพคุณพิธาที่พูด ขอโทษทหาร แล้วก็รู้สึกเสียใจ อาจารย์ประวินตั้ง status พร้อมกับแนบภาพนะครับบอกว่าอันนี้กระจอกมาก ทำไมต้องขอโทษ พูดทุกอย่างถูกแล้วนี่ อ๋อที่ต้องขอโทษเพราะกลัวตกขบวนรถไฟชาตินิยม อุบาทกระจอกไม่ต้องมีอุดมการณ์หาเหวอะไรแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่ พูดยังไงก็คือ ชนชั้นนำของส้ม อย่างอาจารย์ประวินเองก็ หมดศรัทธากับพรรคประชาชนเช่นเดียวกัน จับตาครับการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ มันเป็นวิกฤตในส่วนของพรรคประชาชนจริงๆการแก้เกมนี้จะเกิดขึ้นยังไงก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็วันนี้คงยังตัดสินอะไรไม่ได้เพราะต้องดูกัน นาทีต่อนาทีจนถึงวันสุดท้ายก่อนจะเข้าคูหา ย้อนไปพรรคส้มหรือพรรคประชาชนเขามักจะมีอะไรดีบางอย่างที่ปล่อยออกมา ทำให้เป็นกระแส และ อาจจะพลิกกลับมาเป็นพรรคที่ขึ้นสู่อันดับหนึ่ง แซงทุกๆพรรคแต่จะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ ต้องรอลุ้นครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ